ที่สามสจวตนะที่สามสจวตที่สามสจวต หรือว่าตรงนี้ ลงยังไงก็ได้ให้ไม่ตาย อันนี้น่าจะง่าย อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู แบบ ตายละ
ครับพี่
แจกที่สามดีๆนะที่สามไอ้นี่
ที่สามตี้นักบินพี่แจกไปแล้วครับ
อ่า
ตีสจวต
แล้วไอ้เหี้ยเธอยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยเธอเนี่ย
เฮเดอร์มันเครื่องบินบั๊กผมให้เครื่องบินใหม่มันไปแล้วมันก็ไปขับเล่นห้ามเอาตังค์เลยเพราะมันเครื่องบินมันบั๊กไปแล้ว
มันเลขอะไรนะ
เดี๋ยวผมดูก่อน คิว1039ครับพี่1039
1039
39มันแค่ได้เครื่องบินไปขับเล่นเฉยๆ <laughs> ไม่ได้อะไรเพราะมันมาไม่ถึง
ดึงไม่ได้วะ
แต่พี่อยู่ไหนผมดึงมันไปหา
<laughs> ดึงไปไหนตรงกูเด้ ดึงมาไก่แฟงเลยอะ
10
มันอยู่ไก่แฟงใช่ไหม
ใช่พี่ มาปะ นี่ไง
อันนี้ใครเนี่ย
ครับลุง
กูมีกิจกรรมให้มึงเล่นอันนี้กูคิดมาสดๆเลยจะแจกหมู
อุ้ยได้ครับ
เฮ้ยหมูอีกแล้ว
ครับลุง
หมูอีกแล้ว
ได้ครับ ได้ครับ
สองตัว
ไหนบอกหมูหมดแล้วเอาประชาชนถามมานะเมื่อวานบอกหมูหมดแล้ว
อุ้ย
สองตัวเลยลงจากที่นี่ให้ไม่ตาย
อุ้ย
ได้
โอ้โหชิวกี่คนครับลุง
เอาเด็ ห้ามอุ้มกัน
อ่า
อ่า
ห้ามชุบกัน
มันเป็นไปได้ไหมนะ
โอเคโอเคผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
ผมมีหมูเยอะพี่
อะไร รับอะไร ไม่มันห้ามพูดถึงมาเกี่ยว
ไม่มันไม่มีทางหรอกมันไม่มีทางหรอก
ไม่เป็นอะเดี๋ยวกูเอง
มันไม่มีทาง
เฮ้ยพี่อย่าทำอย่างนี้เฮ้ย
มันไม่มีทางอ่ะ
ยัง
มันไม่มีทางอ่ะ
ซ้อมซ้อม
อ๋อโอเคโอเค get ไลน์
มันไม่มีทางอ่ะ
แต่ถ้าลงกระโดดไปปุ๊บมันจะเป็นท่า
ถ้ามันบินได้ก็ว่ากันนะ
มันไม่มีทางที่มันจะได้อ่ะ
ผมรู้แล้วพี่เลย
อะไร
ไม่มีทางอ่ะ
เออกูรู้แล้วไม่แต่กระโดดลงไปมันได้ป่าวะอ่ะมึงลองให้กูดิอ่ะอ่ะมึงลองอ่ะมึงลองก่อนได้ป่ะอ่ะมึงลองก่อนดิ ลองก่อนดิ มึงฟังมึงฟังมึงฟัง
อ่ะกูให้สองชีวิตเลยอ่ะ เดี๋ยวกูดึงมาใหม่กูให้สองชีวิต
วิไอ้แฟรงค์น่าลองว่ะเออนะขอ
กูให้ลองได้อ่ะกูให้ลองได้อ่ะว่าจะทำอะไรให้ลองได้อ่ะ
ลุงให้ไหมครับ
อะไรนะ
ถ้ารอบนี้ผมลงแล้วผมได้เลยลุง
ให้เลยให้เลยกูให้สองรอบไง <laughs> มันรอดปะมันรอดปะ
รอดอ่ะ โอ้ยเหี้ยหายจากวอแล้วไอ้เหี้ยแฟงไอ้ควาย ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยกูจะไปไงเนี่ย ขอลองน้ำลง
ไอ้เซฟ ไอ้เฉยชุบไอ้แฟงแล้วก็ดึงไอ้แฟงมาดิ
ได้พี่ได้ได้
ดึงมาหากูเนี่ย
กระโดดลงไป โอ้ย
อ่ะเหลือชีวิตเดียวแล้วนะ
โอ้
ตอนนี้เหลือชีวิตเดียวแล้วนะไอ้เธอด้วยไอ้เธอด้วยเฉย
พี่ ให้ผมลองก่อน
เฮ้ยเอาเธอหายเอานี่เจอแล้วพี่
เหลือชีวิตเดียวแล้วนะน้อง
โอ้พี่อาเธอร์พี่จะลองให้มันเปลืองชีวิตด้วยกันทำไมเนี่ย
โอเคโอเคพี่รู้แล้ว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 อันนี้คือพี่รู้แล้ว
มันกดไม่ได้ผมลองแล้ว
ไม่พี่รู้แล้วพี่รู้แล้ววิธีละมาพี่รู้แล้ว
อ่า งั้นพี่ลองนะแล้วพี่ก็บอกผมด้วยว่าได้หรือไม่ได้อ่ะ
เอ อ
เหลือชีวิตเดียวแล้วนะ
เหลือชีวิตเดียวแล้วนะอ่ะ
มึงใจเย็นมึงใจเย็นพี่รู้
อืม เอาดีๆนะเอาไว้เทปตรงนี้ก่อนนะ
กูรู้มึงฟังมึงฟังกูรู้มึงฟังรอแป๊บ
เมื่อกี้ผมก็ว่าผมรู้แหละเมื่อกี้มันไม่ได้เนี่ย
พาพี่ตีกลับก่อน
วันนึงกูเจอแล้วกูเจอวิธีแล้ว
พี่ตีพี่ตีพี่ตี
เอ๊ะน่าสนใจว่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บมึงใจเย็นนะแฟงมึงใจเย็นนะ
เออน่าสนใจน่าสนใจ
เดี๋ยวกูขอลองก่อนนะเอางี้ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
ไอขี่มดขี่มด ขี่มด เอาขี่มด
อ่ะกลับกันเลยนักบินทั้งหลาย
ก็หาอยู่
เอออันนี้เลยอันนี้เออไป
ไอ้สัสได้ไหนไรเหี้ยแฟง
เจอ เจอชุบปันมาดีเนี่ย
เหลือตัวเดียวแล้วใช่ไหมครับลุง
ใช่เหลือตัวเดียวแล้ว
กันนะเฮ้ย
พี่อาร์เธอร์
เหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้ว
มันท่าอะไรมันท่าอะไร
ไม่มันรอดไม่ได้แฟรงค์
ไม่มันท่าอะไรมันท่าอะไร
พี่กำลังไอ้นี่อยู่ทำภารกิจอยู่
มันท่าอะไร
มันนะ
เมื่อกี้พี่กด history ดูดิ
เฮ้ยกูรู้แล้วไอ้แฟรงค์
เออนั่นแหละ
เออตะวันหายอยู่แล้ว
กูรู้
มันท่าอะไร
มึงทำท่าโยคะแล้วกูจะต่อยมึงลงไป
ฮะ
เอ้ยอ่ะมึงลองต่อยกูดิว่าโยคะมันแคนป่ะ
นี่พี่มายืนตรงนี้เลย พี่มายืนตรงนี้เลย แคนดิ มันก็แคนดิสไลด์ได้ปะอ่ะไหนไหนพี่โยคะ Y O G A พี่เออมาพี่มายืนตรงนี้ดิ
เอฟเคทำไมเหรอ
ไม่ตรงนี้
อ่ะ
เอางี้เอางี้เอางี้กูไม่แจกหมูละเอาเป็นว่ามึงขออะไรอย่างหนึ่งก็ได้ในเซิร์ฟ
อุ้ยแฟรงค์
แต่ไม่ใช่รถประมูล
มาพี่ตรงนี้ก่อน
อ่ะ
อ่ะ
ได้
ลง
ไม่ใช่รถอะไรไม่ใช่รถ
ไม่ใช่รถประมูลรถอะไรก็ได้ในเซิร์ฟอันเดียวเลยถ้ามึงรอดลงไปได้
พี่อาเธอร์มาตรงนี้มาตรงนี้
มันทำไม่ได้หรอก ต่อให้ทำได้กูก็ไม่ให้กูออกรายการเราก็เล่น
มันได้จริงๆเหรอวะ
เอ้ยได้อ่ะพี่ลองโยคะตรงขอบอ่ะ ลองดูโยคะดิ อ่ะ
แคนอยู่ดี เฮ้ย
<laughs> เกือบ
มันเป็นเหี้ยอะไรนี่
ไม่ผมจะลองสไลด์ที่ลงไปไง พี่งงไหม
อ้าวกูรู้แล้วมากูรู้แล้ว กูรู้มามึงลองสไลด์กูลงดิ
เออ
แต่มันสไลด์ไปไม่ได้เปล่าตัวมันติดเปล่า
ใช่เหรอเดี๋ยวลองดูก่อน ก็ลองดูไงลองดูไม่เสียหาย
ไม่ตัวมันแข็งตอนเนี้ยมันทำไม่ได้
อันไหนถ้าผม
ถีบดิลองถีบกูดิ ลองถีบกูดิ
ไม่ถ้าถีบมันก็แซนด้าดี
ฉันจะรอดยังไงวะนะ
เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
เฮ้ย ต้องนะ
เออเนี่ยมันจะลงอยู่แล้วเนี่ย พี่ดู อย่าคิดการ์ด
อย่าแองไม่น่าได้ไอ้เหี้ยไม่น่าได้นะแป๊บนึงนะกูขอแป๊บนึงนะ
อย่าคิดการ์ด
ก็กูเริ่มรู้ละ
มันต่อยไม่ได้ต่อยมันท่ามันแคน
กูรู้ละ
รู้อะไรเนี่ย
ก็คือโดดไปเลยแบบไม่เอาแล้ว
โอ้ตายแง่แง่
เจ๋เอามาใหม่ดิ
นั่นนะ ยังมีท่า
ไอ้แฟงเมื่อกี้กูขนาดกูอ่ะไอ้ใช้บั๊กของไอ้นี่นะบั๊กการเปลี่ยน skin อ่ะเป็นตัวมีซีอ่ะยังตายอ่ะ เฮ้ยมันทำยังไงวะ ไอ้แฟงมึงใจเย็นนะมึงใจเย็นนะมึงก่อนมึงจะต้องไป
รู้ผมคิดอยู่
เฮ้ย กูคิดอยู่นะ
เนี่ยพี่ใจ
คิดอยู่ เหี้ยคือมันแบบ ไม่ได้เว้ย ไอ้เต๋ เต๋ เต๋ มึงรับไปแฟงลงไปดิมึงรับไปแฟงลงไปดิ
มึงขับลงมาดิเออ
เอาไปมึงรับแฟงลงไป
ใช้ฮอก็ถือว่าไม่ได้
โอ้ไอ้แฟงไม่ได้ไอ้แฟงอย่าเพิ่งทำเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตีไปเลยตีของมากน้องของมากของมากน้องของมาก
ตีว่าเขาจะทำได้กันไหม
พวกมันทำได้แต่
ตีเขาร่วมเลยไหมล่ะที่บอกพี่เอสดิ
กูให้ภารกิจมันไปก็คือตอนเนี้ยชีวิตเดียวตอนนี้เหลือแค่แฟงก็คือขอได้ทุกอย่างในเซิร์ฟ ยกเว้นรถประมูล
รู้ละ
เออมันให้มันด้วยอ่ะ
ไม่หมายถึงกิจกรรมไงเดี๋ยวกูจะเรียกคนอื่นมาเหมือนกัน ก็คือลงจากตรงเนี้ยได้โดยที่ไม่ตายอ่ะ
ได้ปะพี่อาร์ได้
โอ้
อันนี้กำลังลอง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลงจากตรงเนี้ยโดยที่ไม่ตาย
ใช่ถูกต้อง
ดู
เออว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ย
มา พี่อาร์มาลุง พร้อมละ
อะไรอ่ะ
มันวักมาไหนมัน
อ่ะกติกามีอะไรบ้างนะครับลุง
ไอ้แฟงเดี๋ยวกูลองให้ก่อนนะ
กติกา
ไม่
ห้ามช่วยกัน
เดี๋ยวกูลองให้ก่อน
มึงแค่คนเดียวเท่านั้น
อ่ะแล้วก็ห้ามอุ้ม
ใช่
ห้ามใช้ฮอ
ใช่
นี้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
แค่นี้เลยนะ
อืม
แฟงกูลองมากูลองมา
ไม่พี่ถอยเลยพี่ถอยเลย
มึงวัดเลยเหรอ
ตายเถอะ
พี่อย่าพึ่งแป๊บนึงมา ถ้าผมไปยืนได้ข้างล่างก็คือจบใช่ไหมครับลุง
โดยที่ไม่ตาย
ได้ครับ
เฮ้ย มีแผนนะ ไม่นานนอน
ไม่ตายไม่ตาย
อ๋อวันนี้ connect วันนี้ connect
disconnect แล้วก็ค่อยไปเข้า
โอ้ยเฮีย
อ้าวได้นะอย่างนี้ถือว่าได้นะ
นี่อะไร
ไม่ได้หรอก
disconnect คือออกเซิร์ฟไปแล้วถือว่าไม่ได้ไง
เออ ถือว่าไม่ได้ทำตามกติกามันอยู่นี่ไปอ่ะ โง่
เฮ้ยอ้าว ดูผม ทำยังไงวะ ผมรู้แล้วว่า
มีตลอดทำไม่ได้เลยนะพี่เธอ
โง่ตายไปแล้วนั่นแหละ
ไอ้เฉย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 
ครับพี่
มึงจิ้มมันได้ป่ะว่ามันเลขอะไรแล้วมึงดึงขึ้นมาแบบบนฟ้าดิ
อ๋ออาเธอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เฮียแฟงอะ
ได้พี่ได้
รอจิ้มมันดิรอจิ้มมันดิ น่าจะเลขท้ายๆอ่ะเลขท้ายๆ
อ๋อเจอแล้วพี่เจอละ
ดึงไปดิดึงไปดิ
ดึงให้หล่นตรงไหนพี่
บนฟ้า
อ๋อโอเคก็คือให้ตรงพี่ตรงนั้นนะ
อ่า
เดี๋ยวนะโอเค หรือว่ามันเป็นศพแล้วพี่มันไม่มา
ไม่ได้เข้าปะ
เข้าแล้วหรือว่าตัวโหลดอ๋ออาเธอร์มันตายอะ
แป๊บนึงนะ อุ้ย
มึงยังพยายามเหรอเนี่ยน้อง
พยายามอยู่ครับลุง
มึงไม่ได้แล้วนะ
แต่อยากลองครับลุง โอ้ไอ้เหี้ยโง่เหมือนกูเลย
ปล่อยพวกตรงนี้แยกย้ายแล้วไม่ได้แล้ว
คุณนี่แม่งตายตั้งแต่บนอากาศเลยอะ
นี่ ใส่ texture แต่ละอันคือแบบเวอร์ๆเลย
งั้นผมไปส่งให้หมดเลยนะพี่ข้างบนนั่นนะ
เอาไว้
ลิ้มโลกดังนกน้อยลิ้วลงลอยแรงลมโบกพออับโชคตก